นี่คือแบรนด์น้ำหอมที่ผมชอบมากครับ แล้วก็เป็นแบรนด์น้ำหอมของคนไทยที่ทำได้ดีจริงๆ กลิ่นมีทั้งหมด ยี่สิบ กว่ากลิ่นเลยนะ วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่จักรวาลของ Home Fragrance นะครับ บรรยากาศการนั่งสบายๆ แบบนี้ กลิ่นเป็นส่วนสำคัญมากที่จะทำให้บ้านเรารู้สึกมีชีวิตชีวา แล้วก็ lively ขึ้นมาครับ กลิ่นนี้ทีเด็ดมากๆ มีชื่อว่า Tropical Flings นะครับ จากแบรนด์ที่มีชื่อว่า BsaB ไล่เรียงไปตั้งแต่ฝั่งซ้ายมือของผมครับซึ่งนี่เป็นอันเล็กจะสังเกตนะว่าไม้ที่เป็นตัวนำกลิ่นก็จะมีไซส์ที่เล็ก ผมเรียกเขาว่าไซส์ S แล้วกัน ราคาไม่ถึงพัน สวยงาม แบรนด์นี้ที่น่ารักเลยเนี่ย คือเขาใส่ใจธรรมชาติเนาะสังเกตนะครับ ฝาขวดต่างๆเนี่ยจะเอาจากขวดรีไซเคิลแล้วก็ตัด แล้วก็มีการ frost ขอบมุมต่างๆ ให้มันไม่คม ไซส์นี้สำหรับคนที่อยากใช้อยู่ในห้องเล็กๆผมว่าเหมาะสมนี่เป็น product ที่เอามาทดลองใช้ได้ ว่าเราชอบกลิ่นนี้ไหม เราอยู่กับเขาแล้วเรามีความสุขเรา joy หรือเปล่า ก่อนที่เราจะ skip ไปถึงไซส์ใหญ่ เรามีไซส์กลางนะ ผมเรียกว่าไซส์ M แล้วกัน อันเนี้ยมีขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เวลาเราซื้อเราก็จะได้ครบเซตแบบนี้เลย ก็คือมีขวดมีกรวยน้อยๆ ให้เราเติมใส่เข้าไปได้ เวลาเติมก็ไม่ต้องเติมเยอะมากครับ ประมาณสัก สองถึงสาม เซนกำลังสวย ซึ่งไซส์ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เนี้ยพิเศษนิดนึงคือเราสามารถซื้อตัว refill โดยใช้ภาชนะเดิมได้ นี่คือคอนเซปต์ของรักโลกที่แท้จริง ไม่ได้ใช้เฉพาะขวดที่รีไซเคิลแต่มี refill ด้วยนะ อันนี้ไซส์ สองร้อย มิลลิลิตร อันนี้เป็น diffuser ที่ผมว่าคุ้มค่าคุ้มเงินที่สุด แล้วมันเหมาะกับ sizing ห้องที่ผมกำลังอยู่เนี่ยเป็นห้องรับแขกนะครับ แต่ถ้าเป็นไซส์ M กับไซส์ S เออ มันจะแบบกลิ่นมันจะไม่แน่นเท่าไหร่ ถ้าเป็นในสไตล์เราที่ชอบกลิ่นให้มันจุใจอ่ะ ผมว่าไซส์ใหญ่ไปเลยครับ ก้านตัวนำกลิ่นที่เป็นไม้เนี่ยก็จะใหญ่ขึ้น เห็นไหมสังเกตดู แขกมาหาทีไรก็จะทักตลอดว่าหนึ่งเลย เฮ้ยทำไมบ้านนี้กลิ่นหอมจังเลย สอง มันดูสวย มันเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้าน ซึ่งผมชอบ ตัวคาครับที่ไว้ในรถเขาจะเป็นขวดแบบนี้แหละ แล้วเราก็ drop ลงไป ผม drop ไปแค่ประมาณสัก สามถึงสี่ drop เองนะ มันก็จะไปเคลือบหินแล้วอะแล้วก็ไปห้อยอยู่ในรถ ใช้ได้ประมาณสักห้าวัน ถึงเวลาอาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็ค่อยมา drop เพิ่ม ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องกลิ่นกัน ผมขอห้อยท้ายอีก สอง อัน ซึ่งเป็น สอง อันที่ผมชอบมาก ขวดจิ๋วๆนี่ครับ คือ Concentrate Pure Fragrance แล้วก็อันสุดท้ายเป็นสเปรย์ครับเขาเรียกว่า Mood Spray เรายังอยู่ในกลิ่น Tropical Flings ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง Mood Spray อันนี้ดีมากแบบสมมติแขกจะมาใช่ไหมผมก็เอาละสเปรย์สเปรย์ประมาณสัก สิบ สเปรย์สำหรับพื้นที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตารางเมตรอย่างเงี้ยเอาอยู่มากประมาณ สี่ ชั่วโมง สาม ชั่วโมงกำลังดี กลิ่นเขาแบ่งออกเป็นหลาย category มากครับสำหรับแบรนด์นี้เนี่ยมีกลิ่นด้วยกัน ยี่สิบ กว่ากลิ่น ผมว่าเอาใจคนลูกค้าทุกประเภทแน่ๆ ส่วนตัวผมผมชอบกลิ่นบ้าน ให้รู้สึกว่า natural หน่อยธรรมชาติหน่อย หรือไม่ก็กระโดดมาเลยในแนว tropical fruity ดู lively มากขึ้น แต่กลิ่นที่ผมชอบหลักๆ ที่เป็นโน้ตแบบเขียวๆ มันจะทำให้บ้านดู calm มันจะทำให้บ้านดูดูแบบบ้านผู้ใหญ่อะซึ่งวันนี้ผมเลือกกลิ่นแบบนี้มา ผมว่ามันดูเข้ากับบรรยากาศหน้าฝนดีครับ มันคือแนวแบบสับปะรดนิดๆ fruity เลยอะตรงตาม category ของเขาจริงๆ ผมชอบแนวกลิ่นแบบนี้ อืมแล้วก็มีแบบ woody woody coconut มันคือคำว่า tropical จริงๆ ให้เรานึกถึง tropical เวลาเราไปทะลงทะเล vibe นั้นเลย mood นั้นอะเหมือนเขา capture มาอยู่ในขวดน้ำหอม diffuser หลากหลาย Product Line แบบนี้ถูกใจมากครับ แล้วก็มีหลายไซส์ด้วยอ่ะ โอ้ feel มันดีมากนะ อยากให้ทุกคนไปลองดม เป็นปิดท้ายด้วย woody คือกลิ่นแบบนี้ทุกคนที่เข้ามาที่บ้านจะทักเสมอว่าแบบกลิ่นมันหอม เพราะว่ากลิ่นมันเตะจมูกมาก นี่คือทีเด็ดของเขาครับ ถ้าเป็นน้ำหอมก็จะมี Eau de Toilette ใช่ไหมมี Eau de Parfum มี Parfum แต่ของ BsaB ครับเขาก็แบ่งความเข้มข้นหรือว่า concentration เหมือนกัน โดยที่เริ่มต้นอันแรกคือ Essence นี่คือสิ่งที่เราเรียบเรียง คือ light ที่สุดเบาบาง ชิลๆดมแล้วสบายๆ ใครที่ไม่ได้ชอบกลิ่นสดชื่น fruity แบบผม ก็ไป Essence ได้ เข้าไปที่ BsaB แล้วถามเลยว่าอะไรคือ Essence หรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Information อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ Blended Edition นั่นคืออันที่ สอง นั่นคือ Tropical Fling อันนี้นี่แหละ มันเริ่มมีความซับซ้อนเข้ามากลิ่นเริ่ม complex มากขึ้น Structure Note จริงจังมากขึ้น อย่างเช่นอันนี้ที่เราเพิ่งสเปรย์ไปเนี่ย มันคือกลิ่นของสับปะรดแตงโม coconut มันคือเอาเอาภาพความทรงจำที่ปิดเทอม แล้วเราพาลูกๆไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไป relax แบบนั้นเลยอะกลิ่นแบบนี้มันดมแล้วมัน feel relax แล้วมัน capture moment ที่เราไปเที่ยวกับครอบครัว เอาความสุขแบบนั้นนะครับ กลับมาอยู่ที่บ้าน เฮ้ย ผมว่าอันนี้ดี ส่วนอันสุดท้ายที่มีความเข้มข้น intense หน่อยเรียกว่า essential oil ครับ นี่คือ สาม ลำดับของเขา ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง essence นะครับ light สบายๆ ใครที่อยากได้กลิ่นสบายไป essence เนาะอันที่ สอง blended edition ก็คือ tropical fling อันนี้ที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อันที่ สาม สำหรับสายที่ hardcore ชอบกลิ่นที่ โอ้โห ใครเดินเข้ามาในบ้านก็ต้องทักกลิ่นติดทนนานๆ intense หน่อยๆ นั่นคือ essential oil ครับ นี่คือ สาม ความเข้มข้นที่ทาง BsaB เขาแบ่งแยกมาให้เราแล้ว เราจะได้เลือกถูกเขามี ยี่สิบ กว่ากลิ่นนะเอาจริง ๆ นะ มันยากมากที่เราจะเข้าใจแล้วก็ดมทั้งหมด ยังง่ายไม่พอครับ BsaB ยังแบ่ง category ของ grouping กลิ่นอีก เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ Fruity ซึ่งคือ Tropical Fling อยู่ใน category นี้ ก็ออกแนวผลไม้หน่อย vibe lively lively หน่อย เหมือนพาเราไปเที่ยว นั่นคือ Fruity ครับ อันแรก อันที่ สอง คือ Blossom ก็ให้อารมณ์ส้มๆหน่อย สดชื่นผมว่าใกล้เคียงกันกับตัว Fruity นั่นแหละ แต่แตกต่างมันอาจจะฉ่ำ Fruity กว่า มันจะอาจจะส้มกว่า ก็อาจจะไม่ซับซ้อนเท่ากับ Fruity นะครับ นี่คือสอง category ไปแล้ว อันที่ สาม คือ Wind and Water ครับ ก็ให้ความรู้สึกเบา สบายๆ light ๆหน่อย category นี้อาจจะตกอยู่ใน Essence เป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่าง อันที่ สี่ นะครับ Leaf อันนี้แหละเป็น signature ที่รู้สึกว่าเข้ามาแล้วทำให้บ้านดู calm ทำให้บ้านดูสงบ ผู้ใหญ่อาจจะชอบ หรือว่าบ้านที่ตกแต่งแนวมินิมอล เอากลิ่นนี้ไป complete บ้านตัวเอง ผมว่ายิ่งดีทำให้บ้านดูเหมาะสมแล้วก็สมบูรณ์มากขึ้นครับ และอันสุดท้ายคือ root ที่แปลว่ารากนี่แหละ ผมว่า สอง อันนี้ใกล้เคียงกัน แต่จะมีความ intense มากกว่าใน category ของ root ครับ นี่คือเขาช่วยเรามาก ๆ แล้วอะ BsaB นะครับ นอกจากที่จะมี Product Line ที่มีทั้ง S M L เออให้เราเลือกเป็น Eco Friendly อีก คือมี Recycle ที่เป็น Package ทั้งหมด แล้วยังมี Refill อีก คือซื้อทีไม่ต้องซื้อทั้งเซ็ตแยกซื้อได้ คือเขา friendly สุด ๆ เลยอะแต่นั้นเรามาทบทวนอีกนิดนึงนะครับ เขาแบ่ง concentration เป็น สาม และแบ่ง category กลิ่นเป็น ห้า รวมกันเนี้ยมันทำให้เพื่อนๆ ค้นพบกลิ่นที่ตัวเองใช่แล้วชอบได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ปิดท้ายกันที่ Tropical Fling ครับ ถ้าใครเลือกไม่ถูก แล้วอยากได้กลิ่นที่แบบนี่เด็กๆกำลังจะปิดเทอม อยากได้กลิ่นที่รู้สึกว่า เออทำให้บ้านดูสดชื่นกระปรี้กระเปร่า Tropical Fling อันนี้มันใช่มากๆ เริ่มต้นไม่ถูกอยากให้เริ่มต้นที่ตัว Mood Spray ก่อน เริ่มต้นนะ แล้วลองไปฉีดก่อนว่าใช่ไหม ถ้าใช่แล้วเนี่ย เอาอันใหญ่ไปเลยครับสำหรับตัว diffuser ผมว่าเขาคุ้ม แล้วขวดเขาว่ามันดูเด่นมันดูสวย มันคือเฟอร์นิเจอร์หนึ่งชิ้น เป็น interior ในบ้านเราได้อย่างดีมากๆ มา recap ราคานิดนึงเนาะไซส์ S อันนี้ ห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะมาคู่กันแบบนี้อ่าอันที่ สอง ครับ ผมเรียกเขาว่าไซส์ M ก็จะมาคู่กันแบบนี้ นี่ก็คือมี refill ด้วย แล้วก็มีขวด แล้วก็มีกรวยน้อยๆ ให้เรา แล้วก็มีไม้ขนาดไซส์กลางให้เรามาด้วยนะครับ อันนี้ พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วมาถึงพี่ยักษ์ใหญ่กันบ้างที่ผมแนะนำเหลือเกิน เขามาเป็นขวดทรงแบบนี้นะครับรีไซเคิลแล้วก็ frost มาด้วยไม่ต้องกลัวเลยไม่คมแล้วครับ ดีมากๆ แล้วก็มีไม้ไซส์ใหญ่มาด้วย พร้อมกับ refill ตัว สองร้อยมิลลิลิตร อันนี้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมว่าคุ้มมาก อันนี้คุ้มแล้วมันสวยด้วยแหละ แล้วถ้าเพื่อนๆหมดใช่ไหมก็แค่ซื้อไม้ครับ แล้วก็ซื้อตัว refill มา ไม่ต้องจ่ายเต็ม แล้วก็รักโลกด้วย อันนี้ครบจบ แล้วถ้าใครอยากได้ Product Line อื่นๆนะครับ ก็ยังมีตัวคา นี่ ก็จะเป็นหินหินแบบนี้ แล้วก็ drop essence ลงไป หรือว่าจะเป็น Mood Spray ที่ผมแนะนำก็ได้นะครับ และนี่ก็คือ BsaB ครับ เป็นแบรนด์คนไทยที่ทำได้ดีจริง ๆ นะครับ ขอชื่นชม ผมชอบมากเลยอะแล้วก็กลิ่นนี้กลิ่นใหม่ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน ถ้าเราเปรียบเทียบการใช้น้ำหอมสำหรับผมมักจะคิดเสมอว่าน้ำหอมคือการแต่งตัวขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะออกจากบ้านมันคือ grooming ขั้นตอนสุดท้าย complete look เรา น้ำหอมในบ้านเช่นกัน ผมว่า interior บ้านเราที่เราทำออกมาแล้วเนี่ย ถ้ามีกลิ่นอีกสักหน่อย มันคือเพิ่มอีกมิติหนึ่งของการสัมผัสเนาะมันทำให้คนที่มาหรือแม้แต่คนที่อยู่อาศัยเอง รู้สึก feel และก็อินไปกับสิ่งที่เราอยู่บรรยากาศที่เราอยู่มากยิ่งขึ้น อย่างเช่นผมบอกเลยว่า Tropical Fling ตัวเนี้ยครับ มันทำให้เรานึกถึงเวลาที่เราไปเที่ยวกับลูกๆตอนซัมเมอร์เราไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน ผมว่าเขา capture เอา moment นั้นมาอยู่ในบ้านเราได้อย่างเหมาะสมแล้วก็แนบเนียนมาก นี่คือเหตุผลที่ Home Fragrance เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรจะมองข้ามครับ มันคือการ complete บ้านของเราให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น BsaB Tropical Fling วันนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ เขามีสาขาเยอะมากประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด สาขาเลยอะห้างชั้นนำทั้งหมดเดินผ่านแล้วแบบอ๋อเลย แวะเวียนเข้าไปดมนะครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้น้ำหอม แล้วก็น้ำหอมของบ้านด้วยนะครับ บ๊ายบาย